สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่เป็นประจำนะครับ Learning and Development กับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง ก่อนที่เราจะไปดูถึงเรื่องของความเกี่ยวข้องของทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับ เรามาดูก่อนดีไหมครับว่า Learning and Development เนี่ยทำกันไปทำไม ก็ในเมื่อเวลาเรารับพนักงานมาแล้วเนี่ย เราก็คัดสรรคนที่เขาเก่งๆ คนที่เขาใช้ได้เลยมาไม่ได้เหรอ ทำไมจะต้องมีการมาเรียนรู้มาพัฒนากันต่อเนื่องอีก แน่นอนครับในขั้นตอนที่เรารับคนเข้ามาในองค์กรแล้วเนี่ยนะครับ คนคนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆท่านคงดูอย่างดีแล้วว่าความสามารถทักษะประสบการณ์องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับงานที่จะต้องมาทำ แต่มันยังมีมุมมองอื่นๆ มันมีมิติอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นเรื่องของผลิตภัณฑ์อาจจะใหม่สำหรับเขา กลุ่มลูกค้าที่มาดูแล กลุ่มลูกค้าที่เขาจะต้องดูแล อาจจะมีอะไรพิเศษกว่าที่เคยทำมาก่อน หรืออาจจะต้องการทักษะเพิ่มเติมบางอย่าง เพื่อจะให้เขาเนี่ยพร้อมแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับหรือในขณะเดียวกันบริบทมันก็เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับ บริบทที่เปลี่ยนไปก็ต้องการทักษะต้องการชุดความรู้ที่แตกต่างกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น learning and development เนี่ยยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่องค์กรยังจำเป็นจะต้องมีนะครับ ไม่ใช่เพราะการเจริญเติบโตของตัวบุคลากรอย่างเดียวนะครับ แต่เพื่อการเติบโตขององค์กรด้วยเช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือองค์กรจำเป็นจะต้องเก่งขึ้น จะต้อง productive ขึ้น หรือมีประสิทธิภาพมากขึ้น งั้นการที่เราอยากจะยกระดับพวกนี้ให้สูงขึ้น คนของเราก็ต้องมีความสามารถเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน Learning and Development ก็เป็นมิติหนึ่งที่จำเป็นมากๆครับ นอกจากเรื่องตัวเนื้อหาสาระของมันเองแล้วเนี่ย Learning and Development เองเนี่ย มันยังจำเป็นในมุมของการที่เราจะ engage คนในองค์กรด้วยคนต้องการการเจริญเติบโตอย่างที่บอกครับ ไม่ใช่แค่เขาหวังให้องค์กรเติบโต เขาก็อยากจะเติบโต งั้นองค์กรสามารถตอบสนองเรื่องแบบนี้ให้กับเขาได้ ทำให้เขาเก่งขึ้นได้ เขาได้ up skill เขาได้ re skill เนี่ย มันก็ทำให้เขา engage กับงาน engage กับองค์กร เติมเต็มข้างในของเขา นั้นด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ learning and development น่ะ จึงเป็นสิ่งที่หยุดไม่ได้เลยครับ แต่ในเรื่องของ learning and development เนี่ยเวลาเราพูดถึงแล้วเนี่ยเรามักจะมองไปในเรื่องขององค์ความรู้และทักษะต่างๆเป็นหลัก แล้วก็มองไปถึงเรื่องของการอบรม การเข้าเวิร์กช็อปอะไรต่างๆถูกไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับนั่นเป็นมิติที่เราต้องทำกันอยู่แล้วครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับ องค์กรยุคใหม่ๆ องค์กรที่ต้องการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย learning and development เนี่ยยังหมายถึงการที่จะส่งเสริมให้คนในองค์กรเนี่ยเขาได้เรียนผ่านความผิดพลาดบทเรียนต่างๆ ของทั้งตัวเองแล้วก็จากคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อความผิดพลาดนั้นเพื่อบทเรียนที่มาจากตัวเองและคนอื่นๆนะมันจะได้เป็นประโยชน์ และจะได้มีการต่อยอดกัน และเนี่ยแหละครับคือมิติของการพัฒนาหรือ learning and development ที่ต้องมองอย่างครบถ้วนไม่ใช่แค่เรื่องของการอบรมให้ทักษะให้ความรู้อย่างเดียว นี่การที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยถ้าเราใส่เรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเข้าไป หรือให้วัฒนธรรมองค์กรมีส่วนในการขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้เนี่ย คนในองค์กรก็จะไม่ใช่อยู่ในโหมดที่จะรออย่างเดียว สังเกตไหมครับ หลาย ๆ องค์กรเนี่ยพอจะเรียนรู้อะไร พออยากได้ทักษะอะไรเนี่ยก็จะเรียกร้องให้ ทีมงานทางด้าน L แอนด์ ดี เป็นคนที่จัดเตรียมจัดหาให้เป็นหลัก แต่ถ้าเรารอแบบนี้อย่างเดียวเนี่ย การเรียนรู้พวกนี้มันจะเป็นการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขครับ ถ้าเธอไม่จัดหาให้ฉัน ฉันก็จะไม่เก่ง ฉันก็จะไม่พัฒนาตัวเอง แต่ถ้าวัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยส่งเสริมเรื่องของ learning ในองค์กร หรือการพัฒนาตัวเองเนี่ย คนจะขวนขวาย คนจะออกแรงด้วยตัวเอง ที่จะไปหาองค์ความรู้ต่างๆ นั้นเข้ามา ไม่ต้องรอให้ เอช อาร์ หรือทีม L แอนด์ ดี นะคอยจัดหา training จัดหา coaching ต่างๆ พวกนี้มาให้ เพราะในปัจจุบันเนี่ยองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันอยู่รอบตัวไปหมดถูกไหมฮะ ซึ่งถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรจริงๆเนี่ย ผมต้องบอกว่ามากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขององค์ความรู้ที่เราอยากรู้เนี่ย เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองครับ จากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หนังสือสอบถามผู้รู้ก็ได้ มันมีหลาย ๆ ทางครับ ลองจินตนาการถึงองค์กรที่เขามีความจำกัด บริษัทสตาร์ทอัพที่เขาเพิ่งเริ่มต้น หรือ เอส เอ็ม อี ที่เขากำลังต้องต่อสู้ที่ไม่ได้มีเงินมีทองมากมาย แล้วเขาไป acquire ความรู้พวกนี้มาจากไหน เขาก็เรียนรู้เองทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องรอให้ องค์กรต้องคอยจัดหาคอยป้อนให้แต่เพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคนในองค์กร เกิด self learning เกิดอาการ eager to learn แบบนี้ วัฒนธรรมองค์กรก็ต้องรองรับ เพราะถ้าวัฒนธรรมองค์กรรองรับแล้วเนี่ยเราจะเห็น ความเป็นแบบอย่างของผู้บริหาร ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในเชิงของทักษะความรู้ต่างๆหรืออาจจะเป็นเรื่องของ เรียนรู้จากความผิดพลาดเรียนรู้จากบทเรียนต่างๆเช่นเดียวกัน ถ้ามันเป็นวัฒนธรรมองค์กรแล้วเนี่ย system ต่างๆมันจะมารองรับเรื่องนี้ด้วย อย่างเช่นเราอาจจะมีแพลตฟอร์มมี e-learning ซึ่งในปัจจุบันเราก็สามารถที่จะไปจัดหาพวกแหล่ง learning ต่างๆพวกนี้นะครับ มาสนับสนุนพนักงานได้นะครับ พนักงานสามารถที่จะเลือกที่จะเรียนรู้แบบไม่ใช่ต้องไปเข้าอบรม แล้วความรู้ที่เราอบรมเนี่ยจะได้ใช้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยแต่สามารถที่จะเรียนเมื่ออยากรู้เรียนเมื่อจำเป็นต้องใช้หรือเขาเรียกว่า just in time learning นั่นเอง และถ้ามันเป็นวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย การเรียนรู้ในองค์กร มันจะถูกทำงานในระดับ mindset ด้วย สังเกตไหมครับว่า หลายๆคนเนี่ย ไปใช้เวลาสองวันสามวันหรือหลายๆวันเนี่ย กับเรื่องเทรนนิ่งต่างๆแต่ออกมาแล้ว กลับไม่ได้เอาสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยเอาไปปรับใช้ในการทำงานอย่างจริงจัง ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะว่า mindset ของเขาเนี่ย ก่อนที่จะได้เข้าไปเรียนรู้เนี่ยยังมีความไม่พร้อมอยู่ บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะเรียนไปทำอะไรถูกไหมฮะ มันเขามี mindset ที่ถูกต้อง ว่าการเข้าไปเรียนรู้พวกเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ แล้วมันจะถูกเอาไปใช้โดยเรื่องอะไรการเตรียมตัวต่างๆการให้คุณค่ากับมันมันก็จะมีอย่างชัดเจน นอกจากนี้แล้ววัฒนธรรมองค์กรเนี่ยยังช่วยให้มันมีกลไกอื่นๆรองรับด้วยนะครับ หลังจากที่เราผ่าน learning and development มาแล้ว สังเกตไหมครับว่าถ้าเราพูดถึงทักษะ บางอย่างที่มันต้องใช้แน่ๆอย่างเช่นนะฮะ เราไปเรียนเรื่องของการซ่อมเครื่องยนต์ไปเรียนเรื่องของการลงบัญชีหรือ technical skill หลายๆอย่างเนี่ยนะครับ เรียนมาแล้วมันถูกใช้เลยเพราะงานบังคับให้เราต้องเอาทักษะพวกนั้นมาใช้ เพราะมันเป็นเรื่องของวิชาชีพ แต่ทักษะบางอย่าง อย่างเช่นพวก soft skill ต่างๆ leadership skill พวกเนี้ย เรียนมาแล้วถ้ามันไม่มีเวทีให้ใช้ มันไม่มีกระบวนการที่จะส่งเสริมสนับสนุนต่อเนื่อง หัวหน้างานยังไม่รู้เลยว่าลูกน้องเนี่ยได้ไปเรียนรู้อะไรมาไป acquire ทักษะอะไรใหม่ๆมา เขากลับมาก็ยังเจอสิ่งแวดล้อมเดิมๆไม่ได้มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้งาน องค์ความรู้ทักษะที่ได้ไปร่ำเรียนมามันก็สูญเปล่าครับ และไม่ได้รับการฝึกฝน ซึ่งผมเชื่อเป็นโจทย์ที่หลายๆองค์กรกำลังเจออยู่นะฮะ แล้วก็ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับประการสุดท้ายคือว่า หากวัฒนธรรมองค์กรเราสนับสนุนเรื่องนี้เนี่ย เราจะเกิด community ขึ้นมาครับของคนที่เรียนรู้คนที่สนใจเรื่องราวต่างๆไม่ใช่แค่การเรียนรู้ต้องอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวจะมีการแบ่งปันการแชร์กันการถอดบทเรียน การฝึกฝนร่วมกัน เกิดการแชร์ริ่งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ จนเป็นเรื่องปกติในองค์กร อันนี้ยังรวมไปถึงเรื่องการโคชชิ่งที่มาจากหัวหน้างาน หรือการ mentor ต่างๆ พวกนี้นะครับ หากว่าถ้าองค์กรเราส่งเสริมและถูกขับเคลื่อนจนเป็นเรื่องปกติเนี่ย ความเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้น การเรียนรู้จะไม่ได้เป็นอย่างที่จะต้องรอให้ใครมาป้อน แต่จะเป็นการเริ่มต้นจากตัวเอง แสวงหาด้วยตัวเอง ไขว่คว้าด้วยตัวเองครับ และนี่ก็เป็นแนวคิดที่อยากจะให้หลาย ๆ ท่านลองไปปรับใช้กับองค์กรของตัวเองดูนะครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ